แบบเป็นน้ำตกเลยพี่น้อง อืมคำยังไงปมๆรส ให้สะใจ มา อืม ตาสวดเลยพี่น้อง มา <laughs> อืม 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 ครัวชัวร์แนสวัสดีครับอ้าวมันนี้มาพี่ พี่พี่น้องเอ้ยบอมีเองเอา <laughs> อันนี้เป็นลิ้นงัวครับนี่ จุลิ้นงัว ย่างแล้วครับอืม มา หั่นเลย มาได้ครับเด้อมากินน้ำกัดอู้ สิได้บ่ล่ะนี่ โอ้ย่าง น่ากินมากพี่น้อง ย่างเป็นน้ำตก มาก่อนจะกินพี่น้อง ขอขาข้าวกัน มันบ่ข้าวดอกพอมันย่างแล้วย่างเป็นน้ำตกเนี่ย สุดยอดเลย มาได้ครับเด้อมากินน้ำกัน อืม อืม กินง่ายมากเพียน้ำจิ้มแจ่วเพีย สุดยอด อืม อืม โอ้ยฟินหลาย อืม มา สุดยอด แซ่บ อืม จุลิ้นงัว โอ้ยแซ่บครับพี่น้อง อืม สุดเท่านั้น มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อย่างลิ้นแบบน้ำตก ลิ้นวัว อืม ข้าวทาง this one จินชาวหายอันกุงยาวคำเป็นสวัสดีมี อืม เนาะ สุดยอด very good อืมอืม นุ่ม แซ่บหลาย น้ำลำไย <laughs> บริขาข้าวเด้อืม แบบเป็นน้ำตกเลยพี่น้อง อืมคำยังไงปมๆรส ให้สะใจมา อืมอืม อืม ชุดเท่านั้น ว้าว ฮะ ทอฟ้าบ้าน ตาสวดเลยพี่น้อง มา <laughs> อืม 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 อืมมา สุดท้ายท้ายสุด สุดยอด โอ้แซ่บเลยพี่น้อง ตอนแรกว่าจะไปจุดสดๆพุ่นละมันก็สิโหดโพด <laughs> อืมอืม โอ้พี่น้อง สุดยอดอ่ะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครัวชัวร์แนในเพจ Facebook กับ YouTube น้ำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่น้องเนาะวันนี้ผมก็แค่พ่อแค่นี้นะครับวันไหนหามื้อแซ่บไปกินในเมืองใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ <laughs>